สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง เทพปกรณัมนอร์ส Norse Mythology ผู้เขียน นีล เกแมน ผู้แปล วัฒนา วงศ์ฉัตร เป็นหนังสือแนวนวนิยายผจญภัย นวนิยายแปล วรรณกรรมแปล เทพปกรณัม คำโปรย นี่คือเรื่องราวของเหล่าเทพเจ้านอร์ส ที่นีล เกแมน สุดยอดนักเล่าเรื่องแห่งยุค นำเทพปกรณัมนอร์สมาเล่าใหม่ในรูปแบบของเขาเอง ตั้งแต่จุดกำเนิดของโลกทั้ง 9 จุดเริ่มต้นของเหล่าเทพ รวมถึงเรื่องของยักษ์ คนแคระ มนุษย์ เรื่องของโอดิน เทพสูงสุด และอาวุโสสุดในเหล่าทวยเทพทั้งหมด บิดาแห่งแอสการ์ด เรื่องของธอร์ บุตรของโอดิน เทพเจ้าสายฟ้าผู้เข้มแข็งที่สุดในเหล่าเทพเจ้า เจ้าของค้อนโยเนียร์ เรื่องของโลกิ ผู้เจ้าเล่ห์ที่สุด ฉลาดหลักแหลมที่สุดในแอสการ์ด และยังมีความโกรธแค้นริษยามากที่สุด ท้ายที่สุดเรื่องของแร็กนาร็อก ชะตากรรมสุดท้ายของเหล่าเทพเจ้า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 275 หน้า ราคา 295 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Words Wonder นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย